สวัสดีค่ะตอนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงลาของรายการใจถึงใจโดยกรมประชาการกองทัพไทยคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยาพิรมพักดีค่ะเรื่องราวแรกใดีว,วันนี้นะคะเราจะได้มาติดตามภารกิจท่านองคมนตรีค่ะที่ได้เดินทางไปติดตามโครงการอนึ่งมาจากพระราชดำริในรัชกาลที่9และรัชกาลที่10นะคะโดยพลเอก,กประนธรุตดิษองคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอนึ่งมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยนางสุพรีรนรินรองเลขาธิการ กอปอรอและคณะอนุกรรมการเดินทางไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทุ่งปานานันหมู่ที่2ตําบลลิพังอำเภอปะเเลียนจังหวัดตรงังเพื่อติดตามผลการดําเนินงานโครงการฝายคลองลิพังอันเนื่องมาจากพระดดราชดําริโดยรับฟังสรุปผลการดําเนินงานและการต่อย,ยอดโครงการจากผู้แทนกรมชลประทานและจังหวัดตรงังพร้อมพบปะราษฎรและดูจุดใจน้ําเพื่อส่งน้ําให้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทุ่งปานานันและราษฎรบ้านท่าเขาหมู่ ที่สอง โครงการฝายคลองลิพังนะคะก็ตั้งอยู่หมู่ที่5ตําตบลลิพังอําเภอปลเหลียนจังหวัดตรังซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถิปิษร์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอนเนื่องมาจากพระราชดําริตามที่นายจิตหนูมาดประธานกรรมการบริหารองค์การบริหารส่วนตําบลลิพังได้ขอพระราชทานโครงการระบบประปาภูเขาเพื่อส่งน้ําไปช่วยเหลือราษฎรรวม6หมู่บ้านที่ประสบความเดือดรอ้อน จากการขัดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคโครงการดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อปี2544สามารถช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่หมู่ที่1 2 3 4 5และ6ตำบลลิพังจำนวน800ครัวเรือนประชากร4,000คนมีน้ำใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอตลอดทั้งปีนอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งกลุ่มบริหารจัดการการใช้น้ำเพื่อให้การใช้น้ำเกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกครัวเรือนนอกจากนี้คณะกรรมการ การติดตามและขับเคลื่อนโครงการอเนื่องมาจากพระราชด,ดำริได้สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสารรักษาต่อยอดจัดทําโครงการต่อยอดโครงการอเนื่องมาจากพระราชด,ดำริโดยต่อยอดโครงการฝายคลองลิพังพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ํากลางน้ําและปลายน้ําโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติบริเวณแหล่งต้นน้ําให้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์และเกิดความสมดุลทางระบบนิเวศขยายพื้นที่รับน้า ไปยังหมู่ที่7จัดทําแหล่งเรียนรู้ชุมชนเกี่ยวกับการพัฒนาตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่เพื่อลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือนจากนั้นองค์มนตรีและคณะได้เดินทางไปยังศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดําริเยี่ยมชมสภาพพื้นที่โครงการพร้อมกับปล่อยปลาและปลูกต้นไม้เพื่อสร้างความชุ่มชื้นต่อไปนอกจากนี้นะคะทางองค์มนตรีและคณะได้เดินทางไปยังบริเวณโรงกรองน้ําและระบบจ่ายน้ําโครงการก่อสร้าง สร้างระบบประปาบ้านผัง16พร้อมระบบส่งน้ําอันเนื่องมาจากพระราชดําริตําบลนิคมพัฒนาอําเภอมะนงังจังหวัดสตูลเพื่อรับฟังสรุปผลการดําเนินงานโครงการและบระหิหารจัดการน้ําในพื้นที่โครงการค่ะการนี้องค์ข้ามรีและคณะนะคะได้เยี่ยมชมสภาพพื้นที่โครงการโครงการก่อสร้างระบบประปาบ้านผัง16พร้อมระบบส่งน้ําซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาปโปรดเกล้าโปรดกระหมอ่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่18พฤษภาคม2560ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อเดือนกันยายน2563สาม,มารถส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้าราษฎรจำนวน9หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลน,นิคมพัฒนาอเภอมะนงังจสตูลจำนวน2,349ครัวเรือน7,663คนมีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปีโดยมีคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชด,ดำริระบบประปาบ้านผัง16 はい。<music> บริหารจัดการน้ําให้เกิดประโยชน์สูงสุดส่งผลให้ราษฎรมีรายได้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะจากนั้นคณะก็ได้เดินทางไปยังบริเวณโรงบรรจุน้ําดื่มชุมชนอําเภอมะนงังบ้านผัง15หมู่ที่7ได้รับฟังสรุปผลการดําเนินงานซึ่งนําน้ําจากโครงการก่อสร้างระบบประปาบ้านผัง16อันเนื่องมาจากพระดดราชดําริมาใช้เป็นน้ําต้นทุนในการผลิตเนื่องจากคุณภาพน้ําผ่านเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ําดื่มโดยจําหน่ายให้แก่ มาชิกและบุคคลทั่วไปและยึดหลักน้ำดื่มสะอาดราคาเป็นธรรมการนี้องคมนตรีก็ได้พบปะพูดคุยกับราษฎรและกลุ่มบริหารจัดการน้ำนะคะนี่ก็คือในส่วนของภารกิจท่านองคมนตรีค่ะที่ได้เดินทางนะคะไปยังอําเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะและเรื่องราวต่อมานะคะเรามาดูกันในส่วนของการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อชี้แจงแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงการใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะในส่วนของการ สัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อชี้แจงแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้ยาแฝกอันเนื่องมาจากพระราชด,ดำริฉบับที่7นะคะก็จัดขึ้นในวันที่26กรกฎาคม2566ณห้อง2001ชัน 20, ้น2 0อาคารเฉลิมราชกุมารี60พรรษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลายัยโดยมีนายจรัญธาดาการสูตรองคมนตรีประธานกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาและรลณรงค์การใช้ยาแฝกอันเนื่องมาจากพระราชด,ดำริเป็น ทานในพิธีเปิดสัมมนาเชิงปฏิบัติการครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการชี้แจงแผนแม่บทการพัฒนาและรนรงค์การใช้ยญ้าแฝกอนเนื่องมาจากพระราชด,ดำริฉบับที่7การสัมมนาครั้งนี้ค่ะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้ยญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชด,ดำริให้ผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆนะคะนักวิชาการองค์กรภาครัฐเอกชนเครือข่ายต่างๆรวมทั้งภาคประชาชนรับทราบแล้วก็แปลงแผนไปสู่การปฏิบัติเพื่อส่งเสริ ิมให้ประโยชน์กับหญ้าแฝกนะคะตั้งแต่ระดับนโยบายจนถึงระดับปฏิบัติค่ะอันจะส่งผลให้ทุกภาคส่วนนะคะได้ร่วมกันสืบสารรักษาต่อยอดการพัฒนาและรณรงค์การใช้ยญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างยั่งยืนยิ่งขึ้นไป โดยโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้ยาแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริน <même S 1> ี้นะคะดำเนินงานภายใต้กรอบของแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้ยาแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาโดยตลอดนับตั้งแต่แผนแม่บทฉบับแรกก็คือเมื่อปี2536จนถึงปัจจุบันก็มีแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้ยาแฝกมาแล้วทั้งสิ้นจํานวน6ฉบับสําหรับแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้ยาแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้มีไว้นะคะ สำหรับ ใช้ในระยะเวลา5ปีก็คือตั้งแต่ปี2566ไปจนถึง2570โดยนำเสนอย่าแฝกในฐานะนวัตกรรมทางสังคมที่เกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนก็คือสนองแนวพระราชดำริการใช้ย่าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้าไปสู่การพัฒนา,ยอ,ยาอย่างยั่งยืนโดยมี3ยุทธศาสตร์ที่สาคัญค่ะได้แก่ยุทธศาสตร์ที่1การสืบ สารวัฒนะธรรมการใช้หญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ําตามแนวพระราชด,ดำรินะคะยุทธศาสตร์ที่2คือการรักษาเผยแพร่และสร้างองค์ความรู้การใช้หญ้าแฝกไปสู่นวัตกรรมเพื่อสังคมและยุทธศาสตร์ที่3ค่ะคือการต่อยอดขยายผลสู่การเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายในระดับชุมชนสังคมประเทศและนานาประเทศตามปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิลเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้การจัดทําแผนนโ่บทการพัฒนาและรณรงค์การใช้ยาแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดําริฉบับที่7นี้นะคะก็เกิดขึ้นจากการดําเนินงานร่วมกันระหว่างสํานักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดําริและสถาบันวิจัยสังคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งแต่วันที่20กันยายน2565โดยผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นและความเห็นชอบจากคณะกรรมการอํานวยการโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้ยาแฝก เนื่องมาจากพระราชดำริคณะอนุกรรมการด้านวิชาการและติดตามประเมินผลนะคะคณะอนุกรรมการด้านการส่งเสริมขยายผลเผยแพร่และประชาสัมพันธ์มาโดยลำดับรวมถึงภาครัฐเอกชนประชาชนและเครือข่ายคนรักแฝดจนกระทั่งการจัดทำแผนแม่บท การพัฒนารณรงการใช้ยาแฝกฉบับที่7นี้เนี่ยได้สําเร็จลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยและพร้อมที่จะขับเคลื่อนแผนแม่บทการพัฒนาและลณรงการใช้ยาแฝกฉบับที่7ไปสู่การปฏิบัติการตามแนวพระราชดำริเพื่อเก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติอย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะนั่นก็คือในส่วนของการสัมมนาเชิงปฏิบัติการนะคะเพื่อเป็นการชี้แจงแผนแม่บทการพัฒนาและรณรงการใช้ยาแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะและเรื่องราว สุดท้ายที่จะนำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของผลสำเร็จจากการจัดแสดงไทยพิวิเลียนค่ะในเทศกาลประจำปีของรัเสเซียนะคะพร้อมกับมีการผักดันศักยภาพด้านอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสารรค์ของไทยในเวทีสากลค่ะ ทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสํานักนายกรัฐมนตรีเปิดเยผยพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่นชมความสําเร็จค่ะการจัดแสดงไทยพิวิเลียนในเทศกาลรั Week Fest สเซียครีเอทีฟวีคมอสโกเฟสณสวนสาธารณะกกคีพาร์กน, ok นะคะกรุงมอสโกสหพันธรัฐรัสเซียเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม2566ที่ผ่านมาค่ะโดยไทยเป็นประเทศเดียวที่ได้รับเชิญให้ร่วมจัดแสดงผลงานในเทศกาลสำคัญ ประจําปีของกรุงมอสโกนะคะก็แสดงถึงความนิยมในเอกลักษณ์และก็วัฒนธรรมความเป็นไทยพร้อมกับนําเสนอศักยภาพด้านอุตสาหกรรมเศรษฐกิจการสร้างสารรค์ของไทยในฐานะสังคมแห่งนวัตกรรมและความสร้างสารรค์นะคะ innovation and creative society โดยการจัดแสดงไทยพิเวเลียนในครั้งนี้ก็เป็นความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคสถาบันการศึกษาไทย4แห่งนะคะ่ะได้แก่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมอสโก สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสารรค์หรือ Creative Economy Agency มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยสงขลานคารินทค่ะซึ่งเทศกาลดังกล่าวนี้เนี่ยก็จัดขึ้นโดยสํานักงานอุตสาหกรรมสร้างสารรค์ภายใต้การสนับสนุนของรัฐบาลมอสโกโดยในปีนี้ไทยได้มีการจัดแสดงภายใต้แนวคิด Creative Thai Festival Lively Thai in Moscow ซึ่งภายในงานค่ะได้มีการจัดแสดงผลงานที่แสดงถึงทิศทางการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสร้างสารรค์ของประเทศไทยได้แก่สิ่งทอแฟชัน่นเครื่องประดับหัตถกรรมเซรามิก รวมถึงงานฝีมือนะคะที่แสดงถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นและภูมิปัญญาดั้งเดิมประยุกต์เข้ากับศิลปะร่วมสมัยเช่นการนําเสนอภูมิปัญญาของอาณาจักรล้านนา ผาถักรรมเครื่องไม้เคลือบด้วยยางรักเครื่องปั้นดินเผาบ้านเมืองกรุงรวมถึงสิ่งทอถักสีเรืองแสงนะคะแล้วก็การนำเสนอมรดกทางวัฒนธรรมของอาณาจักรลังกาสุกะผ่านลวดลายบนผ้าบาติกพร้อมทางนำเสนอวิถีชีวิตผ่านแผ่นพับค่ะเช่นเรือกอและวาวบุหลันนะคะหนังตะลุงเครื่องรางกงนก แล้วก็เครื่องจักสารนอกจากนี้ยังได้นำเสนอตัวอย่างภาพยนตร์ค่ะเกมแอนิเมชันไทยซึ่งสนับสนุนโดยสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติสมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกไทยนะคะและสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทยค่ะ โดยกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะก็ได้รับเสียงตอบรับและความสนใจเป็นอย่างมากจากผู้เข้าชมผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนด้านวัฒนาธรรมผู้ประกอบการด้านเศรษฐ,ฐกิจสร้างสารรค์นะคะรั้วบล็อกเกอร์ชาวราัสเซียและสื่อมวลชนต่างๆต่อผลิตภัณฑ์แฟชั่นสิ่งทอของไทยที่นําเอาวัสดุท้องถิ่นมาแปรรูปพัฒนาต่อยอดด้วยการออกแบบที่ล้ําสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะคะรวมถึงเปิดโอกาสให้นักออกแบบของไทยและก็รัสเซียค่ะได้ใช้งานดังกล่าวเป็น พื้นที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้แล้วก็สร้างเครือข่ายระหว่างกันค่ะซึ่งสามารถต่อยอดทางธุรกิจนะคะรวมถึงการสร้างความร่วมมืออื่นๆเป็นประโยชน์ร่วมกันในอนาคตสอดคล้องกับข้อมูลดัชนีการสำรวจศักยภาพด้านซอฟต์พาวเวอร์ทั่วโลกนะคะของ Brand Finance ซึ่งไทยเองเนี่ยก็มีการพัฒนายอย่างต่อเนื่องโดยปัจจุบันไทยอยู่อันดับที่41 จากจำนวน121ประเทศแล้วก็คาดการค่ะว่ามูลค่าของตราสินค้าแบรนด์แวลูของไทยเนี่ยฮะจำนวน506,000เหรียญสหรัฐค่ะโดยนาะยกรัฐมนตรีก็เชื่อมั่นนะคะว่าความสำเร็จในครั้งนี้จากผลตอบรับดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนสำคัญในการที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศในด้านอุตสาหกรรมสร้างสารรค์ให้ก้าวหน้าม,มากยิ่งขึ้นโดยรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับนโยบายส่งเสริมเศรษฐ,ฐกิจสร้างสารรค์นะคะหรือว่า Creative Economics. ใช้ความคิดสร้างสารรค์บนพื้นฐานองค์ความรู้ที่เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นไทยเชื่อมโยงต่อยอดถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจรวมทั้งนําเสนอนะคะในงานเทศกาลต่างๆเพิ่มโอกาสให้ผลิตภัณฑ์ไทยเป็นที่รู้จักในตลาดโลกต่อไปด้วยค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นํามาฝากกันในวันนี้นะคะสาหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกประชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel, ub, Podcast, Design, าย,ายูทู n n e องอัธพ p ด d c a s t ดิฉันพิรยาพิรมพักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะขอเชิญชวนลูกๆทุกคนร่วมแสดงความรักความกตัญญูต่อแม่ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบแม่กันนะครับ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราสองคนถืออยู่นี้นะคะยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายโดยหาซื้อได้ที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์สี่แยกตึกชัยถนนราชวิถีและที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทยค่ะ